โค้ชตุ๊กคะ พอเรารู้ conversion rate ของน้องๆแต่ละคนแล้วทำให้รู้ว่าน้องคนไหนที่ไม่เก่ง แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงต่อดีคะ
หลักๆมีอยู่ด้วย 3 ประการด้วยกันนะคะ วิธีที่จะช่วยน้อง 1. เราจะต้องมีวิธีการสอนแบบ Individul Coaching ค่ะ เรื่องแรก ปัญหาน้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความเก่งของน้องแต่ละคนจะมีจุดอ่อนที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเปิดการขายไม่เป็น เปิดการขายไม่เก่ง ไม่กล้าเปิด หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปิดการขายไม่ได้ ไม่มีความมั่นใจในการปิดการขาย เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแต่ละคนก็ต้องมีความแตกต่างกัน เราจะเหมารวมทั้งหมดไม่ได้นะคะ Individul Coaching จะเป็นหน้าที่ของหัวหน้างานค่ะในระดับ Supervisor อย่าว่าแต่เรื่องของ skill เลยค่ะคำว่า Individul Coaching เราจะมองลงไปถึงปัญหาเรื่องส่วนตัวของพนักงานคนคนนั้นด้วย รู้ไหมคะบางที conversion rate ต่ำลง บางครั้งก็เกิดจากปัญหาส่วนตัวหรือแรงใจของพนักงาน พนักงานคนนั้นอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้หน้าที่ของหัวหน้างานต้องเข้าไปดูแลค่ะ ไปแก้ปัญหาช่วยน้อง แบบที่ 2 ค่ะ เราจะต้องมี Sale Skill Clinic เราจะต้องแบ่งกลุ่มปัญหาของพนักงาน Telemarketing นะคะ แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันในเรื่องของทักษะการขาย บางกลุ่มก็จะเปิดการขายไม่เป็น บางกลุ่มก็ปิดการขายไม่ได้ บางกลุ่มก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ upsell cross sell ไม่เก่ง ปัญหาแต่ละกลุ่มจะมีความแตกต่างกัน เราก็จะมีวิธีการที่จะ grouping ปัญหาให้มารวมกัน และในระดับหัวหน้างานนะคะ ก็ต้องลงไปสอนแต่ละกลุ่มที่มีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ ตามปัญหาของน้องแต่ละกลุ่ม เราต้องแยกแยะปัญหานะคะ อันที่2เนี่ยเราเรียกว่า Sale Skill Clinic และสุดท้ายแบบที่ 3 นอกจากเรื่องของ skill แล้วทักษะการขายแล้วที่น้องมีปัญหาบางครั้งน้องก็มีปัญหาในเรื่องของความรู้สินค้าและผลิตภัณฑ์ ความแม่นยำในเรื่องของโปรโมชั่น จุดขายของสินค้าประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ บางครั้งความไม่แม่นในตัว Product และโปรโมชั่นอาจจะต้องมีการพัฒนาน้องจุดนี้นะคะ ก็จะต้องให้ความรู้และมีการทดสอบในเรื่องของความรู้ผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้น ให้มีความแม่นยำขึ้น ในการที่จะออกไปต่อรองพูดคุยกับลูกค้าได้นะคะ ก็จะเป็น 3 เรื่องด้วยกันโค้ชตุ๊กก็ขอสรุปง่ายๆนะคะ เรื่องที่ 1 Individul Coaching เรื่องที่ 2 Sale Skill Clinic เรื่องที่ 3 Product Knowledge นะคะ ที่จะช่วยทำให้ Conversion Rate สูงขึ้นค่ะ อีกครั้งหนึ่งสนใจเนื้อหาความรู้ในการบริหารจัดการ trick เทคนิคการขายของ call center ติดตามในช่องทางของเพจโค้ชตุ๊กสอนงานขาย YouTube TikTok Line นะคะ